พี่น้องเขาออกจากเบิงเตาเนาะเขาก็มาเบิงเรือใหญ่พี่น้อง เรือใหญ่จักรีนฤเบศรมาทั้งเข้าไปพี่น้องเห็นมั้ย เรือลำปืนลำใหญ่พี่น้อง ปืน ของทหาร ปืนใหญ่ โอ้ ลำบักใหญ่หนึ่งปืนใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นยิงในอันเรือเนาะพี่น้องให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไงค่ะ ใหญ่แฮง พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งดู กระบอกปืน ปืนใหญ่ใหญ่ ทหารเรือจะมีทหารเรือสอง คนยืนอยู่ นี่คือปืนจะบ่แมนบ่แมนอย่างเด้อพี่น้องนี่ปืนจ้ะ นี่ปืนอย่างใหญ่เลย โอ้ปืนใหญ่ น้องเบิ่ง โอ้ ใหญ่แห้ง ไปเข้าไปเบิ่งเรือพี่น้อง เบิ่งเรือใหญ่เรือบักอย่างใหญ่เลย เรือใหญ่จักรีนฤเบศร <coughs> นี่พี่น้อง โอ้เรือลำใหญ่ขนาดเลย <coughs> ไปไปขึ้นทางโน้นเขาให้ขึ้นใช่ไหม They allow
มาชมเรือนะครับใครจะถ่ายรูปเล่นรูปที่ระลึกก็ถ่ายได้นะครับดูตัวอย่างได้นะครับ
จ้าเขาขึ้นขึ้นได้ไหมคะขึ้นได้ไหม
ปกติขึ้นได้ครับแต่วันนี้เขาปิดแล้วเขาเขาจะทำพิธีเอ่อ พิธีสดุดีเอ่อ
เหรอ
ว่า ทางกรมหลวงชุมพรครับเพราะว่าวันนี้เป็น
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เมื่อวานเห็นก็ทำที่พัทยาอยู่
ก็รอห้าอย่างนี้
เออกรมหลวงชุมพร อืม โอ้แต่ว่าปกติขึ้นได้เนาะแต่วันนี้ขึ้นไม่ได้เนาะก็จะทำพิธีเนาะ
ขึ้นได้ครับแต่แต่ว่า แต่ว่านะเขาปิดประตูแล้ว
อ๋อมันค่ำแล้วเนาะ
ปกติขึ้น ปกติเขา อ่าแต่ว่านักท่องท่องเที่ยวต่างประเทศเขาไม่ได้ขึ้นครับก็เดินเล่นได้ถ่ายรูปเล่นได้ครับช่วงนี้ก็เดินได้ครับถ่ายรูปเล่นได้แต่ว่า
ใช่ไหม แค่นี้ก็ดีแค่นี้ก็ดีแล้วเห็นว่าอย่างใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ
ไปไปถ่ายรูปตรงนู้นได้ครับ
จ้า
แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นนั่นแหละก็ถ่ายรูปเล่นได้
เออเนาะไม่เป็นไรเนาะอืมโอเค we walk there they not allowed to in นะ but they they shut the door now see over there normally they get in
Yeah. Yeah.
normally they allow now they not allow
เห็นไหมเขาเตรียมตัวอยู่นั่นใส่สีขาวเขา
I know.
เตรียม
We walk up, take some photographs up there.
Yeah
เขาจะเข้าแถว
พี่น้อง แล้วเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเขาบ่ให้ขึ้นแล้วเพิ่นสิมีงานฉลองเนาะ ฉลองไอ้ไอ้ กรมหลวงชุมพรเพิ่นเอาอีหยังเพิ่นน่ะนะเพิ่นเอิ้นบ่ถึกเนาะ เขาสิมีพิธีเนาะฉลองเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดหยังดีนะ เพิ่นมีสิมีพิธีเนาะ พวกทหารเขาติดตั้ง รับตั้งพุ่นน่ะตั้งตั้งกองเนาะตั้งอีหยังเพิ่นน่ะนะเว้า <laughs> เว้าบ่ถูก มันบ่แม่นนำมื้อนี่ นี่พี่น้องโอ้ยใหญ่แฮง ใครบ่เคยมากับมาเด้อจ้ามาเบิ่งนี่ของเมืองของเมืองใต้เฮาก็มีดีๆหลายเนาะ นี่ กรมหลวงชุมพร ใช่ใช่ใช่กรมหลวงชุมพร เรือลำใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลี ถ้าคุณกับแมนจ้ะ ถ้าคุณกับแมน ทั้งพี่กับแมนเนาะ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ธรรมดาก็หายคืนมันนี่ก็พอหายคืนแล้วก็ปิดแล้วเห็นบ่เห็นบอกอันทหารเรือบอกกันตั้ง เพิ่นก็สิมีตั้งกองทัพเออตั้งอันนั้นเพิ่นอยู่หันนะเนาะ ตั้งอันกระบวนเพิ่นอยู่หันตั้งกองทัพ ตั้งกระบวนเพิ่นอยู่หัน เพราะว่าเพิ่นสิมีอันพิธีเนาะ
นี่มันปิดแล้ว วันนี้เขาปิดเร็ว
เนาะเขาเขาจะมีงานเขาบอกเขาจะมีงาน
อดเลย อดเลยเรา
เราก็ได้แค่ถ่ายรูปอย่างนี้เอา
ใช่ครับ เราก็ได้แค่ถ่าย
ใช่ พี่น้องเห็นบอลเรือลำใหญ่ นักท่องเที่ยวก็มา แต่เขาก็บ่ให้ขึ้นเพราะวันนี้เขาขึ้นเขาก็ปิดเร็วนะมันนี่เนาะเขาจะมีงานนั่น นั่น เพราะเป็นหยังแค่ได้บางนี่แค่ได้บางนี่ก็ดีใจแล้วได้เบิ่งนี่เนาะ เห็นบอกเขาก็มีโต๊ะมีหยัง มีโต๊ะถา นี่เนาะ ทั้งคุณพี่น้องเบิ่ง ทั้งคุณก็จะมี อ๋อ มาถึงมือดีพอดีแล้วก็จะมีงาน เรือลำใหญ่ จักรีนฤเบศรพี่น้องเบิ้ง เรือลำใหญ่จักรีนฤเบศร โอ้ใหญ่แห้งใหญ่เอหลี ใหญ่เอหลี เบิ่งให้เบิ่งนี่ก็พี่น้องเบิ่ง โอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กับน้องเคยไปกันยันกดมา ใหญ่บักขนาดเลย เขาไม่ได้ขึ้นก็บ่เป็นหยังจะได้เบิ่งข้างนอกก็เอาก็ดี เพราะว่าเขาจะมีงานเนาะมันนี่เนาะ เขาจะมีงาน โอ้ พี่น้องเขาจะมีงานแล้วเขาอยู่บ่ได้โดนเนาะเขาจะมีเขาจะมีงานเขาก็ต้องเบิ่งแต่เบิ่งจักหน่อยก็ยังดี แต่เบิ่งจักหน่อยก็ยังดีแหละล่ะ ว่ามันนี้ก็จะมีงานเบิ่งแค่นี้ก็ดีใจแล้ว อืม จากโอ้ย ทหารเรือมาหลายเลยพี่น้อง เพิ่นมาหลายหลาย เพิ่นสิมีงานพิธีเพิ่นน่ะเนาะเรือ หลายเฮง เรือ แปดเจ็ดหนึ่ง พี่น้องมันเรือเรือหลวง เรือหลวงแปดเจ็ดหนึ่ง ใหญ่เนาะ ใหญ่มากเสียดายเรามาไม่ทันเสียดายเรามาไม่ได้เจอวันที่เขาให้เปิดให้ขึ้นเนาะเพราะว่าวันนี้ก็จะมีงานไง ฉลองกรมหลวงชุมพรที่พัทยาเมื่อวานไหมที่ก็มีงานนะเนาะ อืม ที่พัทยาที่รูปปั้นท่านก็มีงานอะ เรานึกว่าเขาจะมีงานอะไรอ๋อดีมากดีมากเลย
យើងមកលឿនពីមានតែយើងឡើងបាទមាន
เออนี่แบบละเอียดเลย เขาจะมีงานฉลองเนี่ยมันก็กั้นได้ไหม อืม ไปพี่น้องบ่เป็นหยังเห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ตรงนี้เหรอ ที่เขาอ๋อไม่ใช่ ทางทางโน้น พี่น้องไปน้องกัน แต่เบิ้งแค่นี้ก็ดีใจแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ดีใจแหละเดี๋ยวเราได้เบิ้งแค่นี้เนาะ เพราะว่า ก็ภูมิใจเนาะ อย่างน้อยเราก็มีอย่างเงี้ยให้เราเห็น บ้านเมืองเฮาบ่แม่นมีแต่บ้านเมืองเขาบ้านเมืองเฮาก็มีคือกัน ทหารเรือจ้า กรมทหารเรือ อ๋อมันไม่มีทางออกทางนี้มาถึงให้กันเราออกมา อืม ฮ้อน เบิ่งทหารเรือ ลานไผบนมาเป็นทหารเรือหลายๆ พอสิมีงานก็จะตั้งกอง นี่เพิ่นแหละเนาะ เพิ่นสิตั้งกองเพิ่น
ឡើងបាទខ្ញុំឡើងទៅថៃរូបបានទៅស្អាតមក
ใช่ใช่ใช่ ยิงมัวมันตั้งไงเนาะ
យើងមក
เรามาเจอวันที่มีงานพอดี
យើង មកដល់ថ្ងៃត្រង់វាក៏ឡើងបាទ
อืม ใช่ใช่ใช่วันนี้เรามาเรามัวแต่เดินตรงนั้นไง
អឺเราจะ
เรามัวแต่ดูเต่าแล้วก็กินข้าว ไม่เป็นไร อืม เรามัวแต่ดูเต่ากินข้าวแล้วก็ดูได้ ก็ไม่เป็นไรอู้ใหญ่มากจำไว้นะตรงเนี้ย เราจะได้มา next time we can come easy here, yeah, next time if we come.
No, now we know where it is. It's
Normally they allow to go in.
very nice to come.
Normally they allow to go, but today they have something to like a presentation
Oh, right, yeah.
for the uh, like a anniversary
Yeah, yeah.
with the the the, the leader of the Navy. Mm.
When we come again, if it's going to be eighteen months' time, we'll certainly definitely come up here.
You see the, the, the statue of them, of the monument on there in Pattaya.
Yeah, yeah.
Yeah, then the leader of before that, that now they want to do ceremony, what we call ceremony, yeah?
Yeah. Yeah.
Yeah, ceremony for them.
What's that? Chak Chakrinararu?
จักรีนฤเบศร จักรี
Chakri Naruba.
นฤเบศรอืมพ่อใหญ่เดี๋ยวเพิ่งอ่ะจักรี
Chak Chakri Narube.
น นฤเบศร yeah that right
Chakri Narube.
yeah the big one in Thailand this is the big the big the bigger only one in here มีลำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่พี่น้องเนาะเมืองนี้เรือลำแรกของประเทศไทยที่มีเนาะ ไปพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมาเบิงเตามาเบิงเตาหลังข้าบ้าน เบิงเตางามๆแล้วก็มาเบิงเลื่อนจักรีนฤเบศรที่ว่าของคนไทยเฮาเนาะอยู่เมืองนี้สัตหีบพี่น้องใหญ่อีหลีเมื่อใดก็ขอบคุณหลายๆมื้อหน้าที่มีโอกาสมากเลยขึ้นเพราะมื้อนี้เขาขึ้นบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาสิมีงานฉลองอัน กรมหลวงชุมพรน่ะเนาะครบรอบเพิ่นก็สิมีงานฉลองเนาะเฮาก็เขาบ่ให้เฮาขึ้น เฮาก็บ่เป็นหยังจ้ะมื้อหน้ามีโอกาสมาเฮาสิมาขึ้นให้ได้เลยพอถึงเทิงเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ